สำบายใจ คนที่กลุ้มใจบ่แม่นเจ้าของแล้ว หมวดจรูญยิ้มร่า เผยสบายใจ คนที่กลุ้มใจบ่แม่นเจ้าของแล้ว ส่วนครูปรีชาลั่นบ่มีอิหยังหนักใจ รู้สึกสำบายใจที่นำความจริงเข้าสู่ศาล เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี หลังจากทนายษิทรา เบี้ยบังเกิด ทนายความพร้อมกับร้อยตำรวจโทจรูญ วิมูล แล้วก็เมีย ได้เดินทางมาสืบพยานโจทก์ครั้งที่สอง คดีหวย สามสิบ ล้าน ที่นายปรีชา ใคร่ครวญ หรือครูปรีชา เป็นโจทก์ยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูญ ในข้อหายักยอกทรัพย์และรับของโจร ซึ่งทางครูปรีชา เจ้พัช แล้วก็เจ๊เกียว พร้อมกับเจ้บ้าบิ่น ได้เดินทางมาให้ปากคำนำ ต่อมานายษิทราได้เว้าว่า การสืบพยานโจทก์ในช่วงเช้าของมื้อนี้ เป็นการสืบพยานปากของครูปรีชา ซึ่งใช้เวลาสืบโดนถึงสี่ชั่วโมงครึ่งจนแล้วเสร็จ ก่อนที่ศาลสิสั่งให้พักการสืบพยานชั่วคราว และสืบพยานปากต่อไปในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที โดยในช่วงบ่ายสิเป็นการสืบพยานในส่วนของนางรัตนพร สุภาทิพย์หรือเจ้บ้าบิ่น ซึ่งคาดว่าเมื่อเสร็จสิ้นการสืบพยานในมื้อนี้ น่าสิสืบได้สองปากคือครูปรีชากับเจ้บ้าบิ่นเท่านั้น ด้านร้อยตำรวจโทจรูญ วิมูล เว้าพร้อมกับรอยยิ้มว่ารู้สึกสำบายใจหลังจากสืบพยานโจทก์ในส่วนปากของครูปรีชาเสร็จเรียบร้อย ก่อนสิทิ้งท้ายว่าต่อจากนี้ไปคนที่กลุ้มใจบ่แม่นเจ้าของอีกแล้ว แล้วก็ได้ย่างไปกินข้าวทันที ขณะที่ครูปรีชาได้เว้ากับสื่อมวลชนว่า การสืบพยานในช่วงเช้ามื้อนี้เป็นการสืบพยานปากในส่วนของเจ้าของเพียงปากเดียว ซึ่งได้สืบไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว โดยส่วนตัวบ่ได้หนักใจอิหยัง และก็บ่มีอิหยังเซอร์ไพรส์ และก็รู้สึกดีใจที่ได้นำความจริงเข้าสู่ศาล ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าว เดลินิวส์ เพจไรเฟิลสไตล์
นี่พักยังครับ นี่พักยัง พักแล้วเหรอครับเจ๊ ยังไม่เห็นออกมา
อืมอ๋อของเจ๊ยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่ได้เข้าไปในห้องพิจารณาเลยอืม
กินข้าวกัน
กินข้าวก่อน โอเคค่ะ
ครับ
เก็บภาพสวยๆให้หน่อยดิ
นั่นเลย
พูดกันยังไม่เป็นไรเราสวยสู้เขาไม่ได้ละให้เขาก่อนเลย
อ้าว
ว่าใครถูกหวยอยากร่ำอยากรวยรีบกล่าวหา หยิบจากสามสิบล้านเชียว
นั่นแหละครับ เดี๋ยวตอนบ่ายก็คุณรัตนาพรเจ้บ้าบิ่นนะครับ ก็ใกล้จะจบแล้วแหละ
น่าจะได้แค่สองปากครับ
วันนี้ได้แค่ปากเดียวครูปรีชา
เพราะช่วงบ่ายก็น่าจะได้สักปากแค่นั้น
น่าจะแค่ปากเดียวแหละครับน่าจะปากเดียวเทิดว่าเร็วอาจจะได้สองปาก แต่ว่าวันนี้มันมันช้ามากแล้วไงนะครับ ไปทานข้าวก่อนสวัสดีทุกคน
ครับคุณลุงเป็นไงครับคุณลุง
ก็สบายใจ คนที่กุ้มใจไม่ใช่ผมแล้วนะ
เอาแล้วกันว่าจะกินมันมันไม่ง่ายได้ โอ้ยแล้วใครจะเหลือ
สบายดี
เสือ
มั่นใจมั่นใจ
สอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
สิบห้าล้านเรื่อง
มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมฮะสอบ
ก็ก็ได้รายงานข้อเท็จจริงให้ศาลทราบ
อืม
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
อะไรวันนี้ทราบหรือไม่
ก็วันนี้ตอนแรกผมตั้งใจไว้ที่หกปากนะครับนี้ปรากฏว่าทางท่านให้เอาทางโจทก์ขึ้นก่อนขึ้นก่อนที่ทางฝ่ายจำเลยก็ซักค้านเพิ่งจะเสร็จนะครับมีการถามติดอะไรไปเรียบร้อยแล้วต่อไปก็คงจะเป็นของเจ้บ้าบิ่นครับ วันนี้ก็คงได้แค่สองปาก
อืม
เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยตอนเย็นค่อยว่ากัน
ครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับของครู
โอ้ยแล้วใครจะเชื่อว่าจะเสือกับหนูเขี้ยวตันสิบห้าล้านคงหมดสิ้นกันว่าจะกินมันมันไม่ง่าย โอ้ยแล้วใครจะเชื่อว่าจะเสือกับหนูเขี้ยวตันสิบห้าล้านคงหมดสิ้นกันว่าจะกินมันมันไม่ง่ายได้ โอ้ยแล้วใครจะเหลือมีแต่เสือมือเปล่าจึงเข้าดินตายสิบห้าล้านเรื่องมันวุ่นวายหวยหดหวยหายตายคุกอย่างเดียว